สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับผม ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป หลายเดือนเลย กับ channel ของคนที่ตื่นแต่เช้าของคนที่รัก และชื่นชอบกับการตกปลาในหมายธรรมชาติครับ และนี่คือ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ครับ มีโอกาสได้ออกหมาย หลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็มีปัญหาด้านสุขภาพครับ แต่ก็ มีคลิป อย่างอื่นมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน พอหาย คลายความคิดถึง <laughs> แต่ตอนนี้ นาปลาหมึกมาถึงหมายตรงนี้ของพระองค์เจ้าชยานุชิตนะครับ ยังมืดอยู่ ตอนนี้ก็ เกือบจะ6 โมงครับ ตี 5:45 นาที เดี๋ยวหาจุดลงคันกันครับผม เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ จะให้ชมสภาพหมายตอนเช้าๆครับ วันนี้ ก็เป็นกลางเดือน กุมภาพันธ์แล้วนะครับ ก็ อยู่ในช่วงของหน้าร้อนเต็มตัวครับผม จะมีน้องหมามาอยู่เป็นเพื่อนด้วยครับ หมายนี้ หมายดังครับผม หมายกอไผ่ น้ำลงเยอะเลยครับของเจ้า รถก็จะจอดประมาณนี้ ก็มีแสงไฟจากเสาไฟ ตรงนี้นะครับ พอได้ประกอบคันครับผม อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ เข้ามาฝั่งนี้ก็ได้ครับ แต่ว่าทางนี้จะเป็นบ่อปลา ก็แนะนำให้ถ้าเข้ามืดๆก็เข้าฝั่งนี้จะดีกว่าครับผม ก็มาดูเหยื่อที่น้าปลาหมึกจะใช้กันในวันนี้นะครับ น้าปลาหมึกจะใช้ รำละเอียดนะครับผมรำละเอียดของน้าปลาหมึกนะครับ1 กิโลครับ แล้วก็ไข่เจียว1ถุง แล้วก็ขนมปังกล้วยหอมอีก1ถุงครับ ก็จะใช้กันประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี มะขวิดจะใส่แค่ครึ่งถุงครับท่านผู้ชม แล้วก็แยมโล1ถุง งบประมาณนิดนึงครับ ทั้งหมดก็ประมาณสัก70 กว่าบาท ก็เดี๋ยวมาผสมเหยื่อกันเลยครับผมสายแล้ว สำหรับ อุปกรณ์ที่น้าปลาหมึกใช้ในวันนี้ครับท่านผู้ชมก็จะมีคัน8ฟุต ทั้งหมด5คันครับแล้วก็ รอกเบอร์3,000 เอ็นเป็น12ปอนด์ครับผม ชุดสายหน้าก็จะเป็นตะกั่วรีเวทขนาด3เซนครับ ตาเบ็ดเป็นจิโน่เป็นทรงจิโน่นะครับเบอร์ 0.8 กับเบอร์ 1ครับผม ก็เกี่ยวเม็ดโฟมครับ เกี่ยวเม็ดโฟมเล็กๆ เรียบร้อยครับ นะตอนนี้ก็6 โมงกับอีก59ปีก็7 โมงครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกันครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว กับวันเบาๆวันสบายๆวันนี้จะมีเรือแข่งหรือเปล่า อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาดูแล้วครับผม โอ้ท่านผู้ชม นั่งรออยู่ตั้งนานเป็นปลาอะไร โอ้ครับแต้มแรกของน้าปลาหมึกในรอบปีนี้ โอ้ตะเพียนไซส์งามครับผม มาแล้วสวยงาม ตะเพียนไซส์งามครับนะ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปครับ เฮ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ท่านผู้ชม เย็นนะครับผม โอ้ ดูคันนี้เขาครับท่านผู้ชม นี่โอ้ปลานี้ใช้เครื่องเลยครับ เอาเลยครับ โอ้ปลานิลไซส์งามครับผมท่านผู้ชม นี่ตามหามานานเลย แล้วปลาหมึกมาตามหาสิ่งนี้ครับโอ้โหมันหมานนะมันหมาน โอ้ย หลุดครับท่านผู้ชม โอ้เสียดายเลย ก็ ผ่านมา 3 ชั่วโมงครับนะผ่านมาตั้งแต่7 โมง 8 9 10ตอนนี้ 10 โมงก็อีก29 นาที 3 ชั่วโมงครึ่งครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเงียบเลยก็ว่าได้ แต่ว่าสปิวนะข้างๆก็พอได้ตัวอยู่นะครับก็ห่างๆ น่าจะกินสปิว อันนี้ก็ ไม่ทราบได้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อเช้ามี นักหว่านแห อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้นนะครับห่างเราประมาณสัก100 เมตร มีนักหว่านแห 2-3 เจ้า ก็ น้ำของเจ้าแห้งเยอะด้วยครับช่วงนี้หน้าแล้ง ค่อนข้างที่จะหาหมายยากเดี๋ยวมาสรุปแต้มให้ชมครับ ก็ มีปลานิลไซส์สวยตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนไซส์สวยอีกหนึ่งตัวครับ ก็คิดว่าจะไม่เอากลับนะครับนะก็จะปล่อยน้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ ก็ไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าปลาที่น้าปลาหมึกตกได้กระชังน้าปลาหมึกจะค่อนข้างใหญ่ แล้วปลาก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ เดี๋ยวจะปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ EP หน้าจะพาไปตกปลาที่ไหนหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน ตามเชียร์ตามชมด้วยครับ ไปแล้วครับ ปี๊ดเลยครับนู่นไปแล้ว ก็ถือว่าไม่แห้วครับผมแต่เมื่อคืนนี้กินแห้ว โอเคครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม โชคดีมีชัยขอให้มันหมานกันทุกคนครับเย็นนี้ 16 นาฬิกาขอให้ได้ข่าวดี12 ล้าน 6 ล้าน 12 ล้าน ทุกคนครับสวัสดีครับ